คอนเทนต์ขอแค่ keyword กลับมาอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนาน keyword ที่เราจะเลือกในวันนี้ก็คือ cantainment ซึ่ง cantainment ก็คือยุทธศาสตร์การปิดล้อม ซึ่งยุทธศาสตร์การปิดล้อมนั้นเป็นนโยบายต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาในเชิงยุทธศาสตร์ในช่วงสงครามเย็น โดยมีจุดประสงค์ก็คือการสกัดกั้นการกระจายการแพร่กระจายของลัทธิคอมมิวนิสต์ โดยที่ไทยเรานั้นน่ะก็เป็นส่วนหนึ่งในการปิดล้อมยุทธศาสตร์นี้ของสหรัฐในช่วงสงครามเย็นด้วยเช่นเดียวกัน ในคอนเทนต์เนี้ยเราจะมาอธิบายถึงคำว่า cantainment หรือยุทธศาสตร์การปิดล้อม สถานการณ์ก่อนการใช้ยุทธศาสตร์การปิดล้อมของสหรัฐอเมริกา จุดเปลี่ยนที่ทำให้สหรัฐอเมริกานั้นน่ะยุทธศาสตร์การปิดล้อมนำมาใช้ในนโยบายต่างประเทศ รวมถึงการนำยุทธศาสตร์การปิดล้อมนั้นน่ะ ไปใช้ในการเมืองโลกนั้นน่ะ มันจะเป็นอย่างไรบ้าง เราจะมาพูดกันประเด็นเหล่านี้นะครับ
อ่าฮะก่อนจะดูวิดีโอนี้ถ้ายังไม่ได้ Subscribe Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
แรกเริ่มแต่เดิมนั้นน่ะสหรัฐตั้งแต่มีการก่อตั้งประเทศมานั้นน่ะมีนโยบายต่างประเทศที่ชัดเจนก็คือการโดดเดี่ยวตัวเองจากโลกภายนอก หรือว่าภายใต้หลักการมอนโรซึ่งหลักการมอนโรนั้นน่ะผมเคยพูดไปในคลิปก่อนๆแล้วเนาะเกี่ยวกับหลักการมอนโรในการปิดกั้นตัวเองออกจากโลกภายนอกเนาะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการปิดกั้นตนเองนั้นน่ะแต่ว่าสหรัฐก็มีความพยายามในการที่จะขยายอำนาจโดยเฉพาะในภูมิภาคลาตินอเมริกาและแคริบเบียนในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ต่อจนถึงศตวรรษที่ ยี่สิบ แต่ใจความหลักของหลักการโดดเดี่ยวของสหรัฐอเมริกานั้นน่ะก็ยังชัดเจนก็คือ การไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองโลกโดยเฉพาะชาติในยุโรปนั้นน่ะโดยที่ประเทศเหล่านี้ก็มีอิทธิพลอย่างมากในการเมืองโลกในช่วงนั้นด้วยโดยเฉพาะอังกฤษเนาะสิ่งที่ทำให้นโยบายและยุทธศาสตร์การโดดเดี่ยวของสหรัฐนั้นน่ะถูกท้าทายนั่นก็คืออย่างแรกก็คือขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่โตขึ้นหมายความว่าไงหมายความว่ายิ่งขนาดเศรษฐกิจใหญ่ขึ้นมันก็ยิ่งมีความเกี่ยวพันกับชาติอื่นๆไปโดยปริยายหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยการที่สองก็คือสงครามโลกทั้งสองครั้งที่สหรัฐอเมริกานั้นนะเข้าไปมีส่วนพัวพันในสงครามนั้นนะมันทำให้เกิดสภาวะทางแพร่งในการตัดสินใจว่าอเมริกานั้นน่ะจะอยู่จุดใดในการเมืองโลกโดยมีขนาดเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่โตอย่างรวดเร็วนั้นน่ะผูกมัดตัวเองด้วยอีกขาหนึ่งเช่นเดียวกัน เรามาพูดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนาะถึงแม้ว่าสหรัฐนั้นน่ะจะมีส่วนในสงครามในตอนท้ายของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็จริงนะแต่ตัวสหรัฐนั้นน่ะก็มีความพยายามที่จะปรับเปลี่ยนบทบาทให้มีส่วนร่วมในการเมืองโลกมากขึ้น คนสำคัญที่มีส่วนในการผลักดันก็คือวูดโรว์วิลสันประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในขณะนั้นเนาะ ที่พยายามผลักดันในการเจรจาหลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิ้นสุดโดยเฉพาะสนธิสัญญาแวร์ซายเนาะ แล้วก็ความพยายามในการก่อตั้งสันนิบาตชาติซึ่งเป็นองค์การระหว่างประเทศนั้นนะด้วยแนวคิดที่ว่าการมีองค์การระหว่างประเทศนั้นนะจะสามารถแก้ไขความขัดแย้งใหญ่ๆต่างๆของโลกได้ แต่เหตุผลก็คือการที่สภาคองเกรสนั้นน่ะไม่อนุมัติให้สหรัฐนั้นน่ะเข้าไปเป็นสมาชิกขององค์การสันนิบาตชาตินั้นน่ะ มันทำให้สหรัฐนั้นน่ะไม่ได้เข้าร่วมองค์การสันนิบาตชาติทั้งๆที่สหรัฐนั้นน่ะเป็นคนที่ก่อตั้งองค์การนี้ขึ้นมามันทำให้นโยบายต่างประเทศของสหรัฐนั้นน่ะมันสามารถมองได้ว่าถอยตัวเองกลับมาโดดเดี่ยวอีกครั้งหนึ่งเนาะแต่อย่างไรก็ตามนั้นน่ะสงครามโลกครั้งที่สองนั้นน่ะการที่สหรัฐอเมริกาเข้าไปมีส่วนพัวพันอีกครั้งนั้นน่ะทำให้สหรัฐอเมริกาต้องกลับมาปรับทบทวนตัวเองอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของบทบาทของตัวเองในการเมืองโลกโดยเฉพาะช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดนั้นน่ะที่ประเทศต่างๆนั้นน่ะได้รับความเสียหายอย่างหนักจากสงครามเนาะ ถึงแม้ว่าองค์การสหประชาชาติจะถูกก่อตั้งขึ้นในฐานะหน่วยงานที่เป็นพื้นที่ในการพูดคุยการดำเนินงานระหว่างประเทศแห่งใหม่แทนที่องค์การสันนิบาตชาติก็ตามนั้นน่ะ แต่สิ่งที่มากระตุ้นในการเปลี่ยนนโยบายและยุทธศาสตร์ของต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาก็คือ สหภาพโซเวียตแน่นอนว่าจุดเปลี่ยนในการเปลี่ยนแปลงนโยบายเดิมของสหรัฐในนโยบายต่างประเทศก็คือสหภาพโซเวียตและอีกประการหนึ่งก็คือสภาพหลังสงครามของยุโรปที่ไม่สามารถฟื้นฟูให้กลับมาเหมือนเดิมได้ มันหมายความว่ามันมีสองประเด็นที่มากระตุ้นทำให้สหรัฐนั้นน่ะ มีความเปลี่ยนแปลงที่จะทบทวนจุดยืนของตัวเองที่พยายามจะโดดเดี่ยวอีกครั้งกลับมาเป็นผู้นำ ในการที่จะรันโลกอีกครั้งหนึ่งเนาะในด้านสหรัฐนั้นน่ะมันมีทางเลือกสามทางในการดำเนินนโยบายต่างประเทศหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนาะผมจะมาพูดถึงแนวทางสามทางหลักๆที่จะมีการตัดสินใจว่าสหรัฐอเมริกาจะเดินไปทางไหนการดำเนินนโยบายต่างประเทศและจุดยืนตัวเองในการเมืองโลกเนาะทางเลือกที่หนึ่งก็คือ กลับไปสู่การโดดเดี่ยวอีกครั้งเหมือนที่ทำผ่านๆมา ผู้ที่สนับสนุนแนวคิดเนี่ยมักจะเป็นริพับลิกันที่อยู่มิดเวสต์ของอเมริกาก็คืออยู่ใจกลางอเมริกาที่ก็ไม่ได้สนโลกอยู่แล้วนะว่าโลกจะเป็นยังไงก็เรื่องของโลกแต่เราก็จะอยู่อย่างนี้เนาะเรื่องที่สองก็คือสานต่อนโยบายผ่อนคลายความตึงเครียดหรือว่าเดตองของสหรัฐต่อสหภาพโซเวียตอ่ะอย่างแรกประการที่สำคัญที่เราก็ต้องรู้เลยก็คือสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียตนั้นนะเป็นสองยักษ์ใหญ่ที่ก้าวขึ้นมามีบทบาทหลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงเนาะฉะนั้นน่ะตัวละครอย่างสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียตจึงมีความสำคัญเนาะ แน่นอนว่านโยบายเดตองการผ่อนคลายความตึงเครียดนั้นน่ะมีมาตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีแฟรงเกนเดลโนโรสเวลต์เนาะผลักดันมาตั้งแต่ที่เขาสมัยดำรงตำแหน่งนั้นน่ะในการที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับสหภาพโซเวียตโดยเฉพาะในการค้าที่พูดอย่างนี้มันหมายความว่าไงมันหมายความว่าประเทศยุโรปต่างๆนั้นน่ะตัดความสัมพันธ์กับสหภาพโซเวียตเพราะว่าสหภาพโซเวียตเป็นรัฐคอมมิวนิสต์ดังนั้นน่ะประเทศในยุโรปต่างๆก็เลยตัดความสำคัญแต่ว่าสหรัฐนั้นน่ะก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีแต่ว่าไม่ได้มีการทูตที่เป็นกิจลักษณะแต่ว่าจะมีความสัมพันธ์โดยเฉพาะ ในด้านการค้าที่ยังมีการค้ากับสหภาพโซเวียตในจุดๆนี้เนาะแต่ว่าตัวประธานาธิบดี แฟรงเกนดีรูสเวลต์นั้นนะตายไปก่อนหลังสงครามจบเนาะมันทำให้ผู้สนับสนุนเหล่านี้โดยเฉพาะก็คือเฮนรี่วอลเลซอดีตรองประธานาธิบดีในสมัยรูสเวลต์เนาะแล้วก็รัฐมนตรีพาณิชย์ในสมัยประธานาธิบดีต่อจากรูสเวลต์ก็คือแฮร์รี่ทรูแมนทางเลือกที่สามก็คือการย้อนกลับหรือ roll back การย้อนกลับในที่เนี่ยมันหมายถึงการย้อนศรที่จะกลับไปโดดเดี่ยวอีกครั้งมันหมายความว่าการโดดเดี่ยวนั้นนะมันเป็นนโยบายหลักของสหรัฐมาโดยตลอดเนาะการย้อนกลับหมายถึงการย้อนศรก็คือเราจะไม่โดดเดี่ยวตัวเองแนวทางเนี่ยมันหมายความว่า มันเป็นแนวทางในการที่จะบ่อนทำลายสหภาพโซเวียต ก็คือแนวบูล้างผลาญเลยแหละมันคือสายเหี่ยวเนาะ แนวทางเนี่ยสนับสนุนโดยนักวิชาการและนักยุทธศาสตร์ทางการทหารที่มีแนวทางไปในทางอนุรักษ์นิยมเป็นหลักเนาะแน่นอนว่าแต่ละทางเลือกนั้นน่ะมันก็มีความยากลำบากในการตัดสินใจสำหรับสหรัฐอเมริกาเนาะเพราะว่าอย่างหนึ่งก็คืออเมริกาไม่เคยเป็นมหาอำนาจของโลกมาก่อนนี่คือน้องใหม่ที่เป็นมหาอำนาจของโลกเนาะถึงแม้ว่าอเมริกาจะมีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกไปแล้วเนาะแต่ในเรื่องการเมืองโลกนั้นน่ะก็ยังถือว่าอ่อนประสบการณ์มากนักเนาะดังนั้นทางเลือกต่างๆอ่ะที่สหรัฐอเมริกามีอย่างที่ผมพูดสามแนวทางเนาะมันก็เลยมีความสำคัญจากการที่อเมริกานั้นน่ะไม่เคยมีประสบการณ์ในการตัดสินใจนโยบายระดับโลกอะไรขนาดนี้มาก่อนว่าผมจะมาพูดถึงในทางเลือกแต่ละทางเนาะมันก็มีจุดอ่อนของแต่ละเส้นทางเช่นเดียวกันแนวทางที่หนึ่งก็คือการโดดเดี่ยวของตัวเองของสหรัฐอเมริกามันมีข้อโต้แย้งว่าการดำเนินนโยบายโดดเดี่ยวของสหรัฐอเมริกานั้นน่ะเป็นเหตุที่ทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สองมันมีการโต้แย้งแบบนี้เนาะและมันจะเกิดซ้ำอีกครั้งถ้าสหรัฐอเมริกานั้นน่ะ กลับไปดำเนินนโยบายแบบโดดเดี่ยวอีกครั้งทางเลือกที่สองก็คือการลดความตึงเครียดกับสหภาพโซเวียตซึ่งปัญหาจุดอ่อนก็คือตัววอลเลซที่มีกลุ่มฝ่ายซ้ายและพรรคคอมมิวนิสต์นั้นน่ะสนับสนุนและหนึ่งก็คือการที่เขาเป็นคู่แข่งของแฮร์รี่ทรูแมนด้วยนั้นน่ะมันทำให้ข้อเสนอของเขานั้นน่ะมันอ่อนลงในการที่จะประนีประนอมกับสหภาพโซเวียตเนาะ ดังนั้นมันจึงเหลือทางเลือกที่สามและการเลือกของประธานาธิบดีแฮร์รี่ทรูแมนนั้นน่ะสุดท้ายแล้วอ่ะเขาเลือกทางเลือกที่สามก็คือการย้อนกลับที่นำไปสู่ความตึงเครียดกับสหภาพโซเวียตมากขึ้นและกลายเป็นสงครามเย็นในทันทีทันใดโดยการที่กลายเป็นสงครามเย็นในนั้นน่ะมันมีจุดเริ่มต้นก็คือตั้งแต่ช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สองแล้วเนาะสหรัฐเป็นที่ทราบกันดีนะว่าเป็นพันธมิตรกับสหภาพโซเวียตรวมถึงประเทศอื่นๆอังกฤษฝรั่งเศสอะไรต่างๆนั่นน่ะในชื่อสัมพันธมิตร ในการทำสงครามกับฝ่ายอักษะแต่ในช่วงท้ายของสงครามนั้นน่ะสหรัฐในที่นี้หมายถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงในกระทรวงการต่างประเทศเนาะเริ่มมีข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวสหภาพโซเวียตมากขึ้นจากตอนแรกเดิมที่มีมุมมองที่ดีต่อสหภาพโซเวียตเนาะ เพราะว่าอะไรมันมีประเด็นตั้งแต่การลุกฮือในวอร์ซอของโปแลนด์ในปี หนึ่งเเก้าสี่สี่ ที่เหตุก็คือโซเวียตนั้นน่ะไม่ได้ให้การสนับสนุนที่ดีพอจนการลุกฮือของคนโปแลนด์ในวอร์ซอนั้นน่ะล้มเหลวรวมถึงการไม่ปฏิบัติของโซเวียตการประชุมยันตาในต้นปี หนึ่งเก้าสี่ห้า เกี่ยวกับการปฏิบัติตนหลังสงครามสิ้นสุดว่าหลังสงครามสิ้นสุดเราจะทำอะไรบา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 ประมาณนี้เนาะ ปัญหาก็คือโปแลนด์อีกเช่นเดียวกันเนาะเพราะว่าการประชุมยันตานั้นนะมีข้อตกลงก็คือการที่ทำให้โปแลนด์นั้นนะแน่นอนว่าเป็นรัฐบาลคอมมิวนิสต์นะแต่ภายใต้ว่าประชาธิปไตยประชาธิปไตยหลังการตั้งรัฐบาลชั่วคราวของโปแลนด์แต่ว่าผลสุดท้ายอ่ะมันกลายเป็นตรงข้ามกันรวมถึงการคัดค้านของโซเวียตในการจัดตั้งธนาคารโลกหรือ World Bank รวมถึงกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ อีกด้วยสงสัยนานับประการเหล่านี้ตั้งแต่ก่อนสงครามสิ้นสุดจนถึงหลังสงครามนั้นน่ะโดยเฉพาะการที่ไม่เข้าร่วมกับ World Bank และ ไอ เอ็ม เอฟ นั้นน่ะมันทำให้กระทรวงการคลังของสหรัฐนั้นน่ะ ขอให้กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกานั้นน่ะให้อธิบายถึงพฤติกรรมของสหภาพโซเวียตว่าทำไมอ่ะทำไมสหภาพโซเวียตถึงไม่เข้าร่วมองค์การระหว่างประเทศ World Bank ไอ เอ็ม เอฟ เหล่านี้ ฉะนั้นในปี หนึ่งเก้าสี่หก กระทรวงการต่างประเทศนั้นน่ะจึงส่งคำถามเหล่านี้ไปยังจอร์จ เอฟ แคนนันอ่าชื่อนี้สำคัญนั้นนั้นน่ะเขาเป็นนักการทูตประจำอยู่ในมอสโกสหภาพโซเวียตในขณะนั้น ซึ่งตัวแคนนันน่ะตอบกลับนั้นน่ะก็ได้เปลี่ยนโฉมนโยบายของต่างประเทศของสหรัฐและสหรัฐก็ได้ใช้แนวทางนี้ในการดำเนินนโยบายมาตลอดสงครามเย็นเนาะมันคือการเปลี่ยนโฉมไปเลย สิ่งที่แคนนันส่งกลับมานั้นน่ะมันเป็นโทรเลขที่มันเป็นขนาดยาวมากเลยเรียกว่า long telegram หรือว่าโทรเลขยาวเนาะโดยใจความสำคัญหลักๆที่แคนนันนั้นน่ะส่งมาให้เกี่ยวกับพฤติกรรมของโซเวียตก็คือการไม่ไว้ใจสหภาพโซเวียตในฐานะรัฐที่เป็นลัทธิมาร์กซ์เลนินที่สตาลินในการปกครองประเทศและตัวสตาลินนั้นน่ะมีความไม่แน่นอน ไม่อ่อนไหวตะกะกับตะกะใดๆเหล่านั้นและถอนตัวในสิ่งสิ่งใดก็ได้แล้วแต่สตาลินเนาะและเขาอ่ะก็เสนอแนวทางก็คือการสร้างความเข้มแข็งให้กับสถาบันต่างๆในโลกตะวันตกเพื่อรอให้สหภาพโซเวียตนั้นน่ะอ่อนกำลังลงและการใช้โฆษณาชวนเชื่อและวัฒนธรรมก็เป็นสิ่งที่เขา เสนอเช่นเดียวกันทำให้สหรัฐนั้นน่ะเสนอตัวเองอย่างเหมาะสมอีกด้วยนี่คือข้อเสนอของแคนนันเนาะในการที่ตอบโทรเลขไปยังกระทรวงการต่างประเทศและในเวลาต่อมานั้นน่ะตัวจอร์จแคนนันนั้นน่ะก็ได้ดัดแปลงโทรเลขที่เขาส่งไปยังกระทรวงการต่างประเทศเนาะนำมาเป็นบทความในวารสาร Foreign Affairs ฉบับเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ชื่อหัวข้อว่า The Sources of Soviet Conduct หรือ ที่มาของความประพฤติของโซเวียตที่ต่อมานั้นน่ะมีการเรียกชื่อบทความนี้ว่า X Article เพราะว่าอะไรเพราะว่า X นั้นน่ะมาจากตัวของแคนนันที่ใช้นามแฝงว่า X ในการนำเสนอบทความนี้เพราะว่าเขาไม่ได้อยากใช้ชื่อตัวเองเพราะเขาก็เป็นหนึ่งในคนของกระทรวงการต่างประเทศเนาะโดยเนื้อหาเนี่ยพูดถึงความตั้งใจของสตาลินในการที่ จะสิ่งที่เรียกว่าปิดล้อมทุนนิยมเพื่อที่จะทำให้สตาลินนั้นน่ะ มีความชอบธรรมและรวบอำนาจในสหภาพโซเวียตได้โดยที่เขามีเป้าหมายก็คือการโค่นล้มรัฐบาลตะวันตกรวมถึงเป้าประสงค์ของเขาในการที่จะถอนทหารของสหรัฐทั้งหมดออกจากยุโรปอีกด้วยแล้วเขาก็กล่าวอีกต่อว่าสหภาพโซเวียตนั้นน่ะก็ไม่ได้เตรียมพร้อมเพื่อโค่นล้มชาติตะวันตกในทันทีทันใดเพราะเขาเชื่อว่าสักวันหนึ่งทุนนิยมก็ล้มอยู่ดีเขาก็หมายถึงสตาลินในแบบที่แคนนันเชื่อนั้นน่ะตัวสตาลินน่ะอาจจะมีแผนระยะยาวในการที่แบบว่าเติมเต็มทุกซอกทุกมุมทั่วโลกก็คือแทรกซึมไปยังทั่วโลกและตัวแคนนันเขาก็เสนอว่าให้สหรัฐนั้นน่ะ มีกลยุทธ์ในการตอบโต้ถึงความทะเยอทะยานในการขยายอำนาจของสหภาพโซเวียตและการปิดล้อมสิ่งที่เขาพูดเนาะมันคือ cantainment นั้นน่ะต้องตอบโต้ด้วยผลประโยชน์ทางภูมิศาสตร์และการเมืองและทุกพื้นที่นั้นน่ะสำคัญเท่ากันหมดและเขาเชื่อว่าแผนที่เขานำเสนอในบทความนั้นน่ะจะสำเร็จในระยะยาวและทำให้สหภาพโซเวียตนั้นน่ะค่อยๆแตกสลายไปเองแน่นอนว่าในการเผยแพร่บทความนี้ของเขานั้นน่ะก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงแบบว่าแผนเนี้ย มันเป็นแผนที่ค่อนข้างชั่วมากทำให้อาจจะทำให้สหภาพโซเวียตนั้นนะสามารถเริ่มความขัดแย้งใดๆก็ตามนะได้นั้นนะ แต่ในเวลาต่อมานั้นนะการเปิดเผยว่าผู้เขียนนั้นนะเป็นจอร์จแคนนันคนของกตเองนั้นนะมันทำให้กลายเป็นว่าบทความของเขานั้นนะมันเหมือนเป็นพิมพ์เขียวของนโยบายต่างประเทศของสหรัฐไปโดยปริยายทั้งนั้นที่ เขาเองนั้นนะก็ไม่ได้เห็นด้วยทุกๆส่วนที่เขานำเสนอออกมาเนาะบางทีเขาก็เห็นด้วยในสิ่งที่คนอื่นเขาวิจารณ์แต่ว่า มันเลยเถิดไปแล้วเขาก็ห้ามอะไรไม่ได้ท้ายนั้นน่ะข้อความที่เห็นของเขาอ่ะนำมาสู่สิ่งที่เรียกว่าหลักการ Truman Truman Doctrine ที่ประกาศโดยประธานาธิบดีแฮร์รี่ เอส ทรูแมนในเดือนมีนาคม หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ต่อคองเกรสสหรัฐในการส่งเงินช่วยเหลือไปยังกรีซและตุรกีเพื่อช่วยเหลือทางการทหารและการเงินในการต่อต้านคอมมิวนิสต์โดยที่ตัวทรูแมนนั้นน่ะให้เหตุผลว่า ถ้าเราไม่ให้เงินแก่ประเทศเหล่านี้ประเทศเหล่านี้ก็ต้องหลุดไปเป็นคอมมิวนิสต์ต่อไปอย่างแน่นอนเนาะโดยมีการแบ่งคำว่าระหว่างประชาชนแบบเสรี กับแบบเผด็จการเบ็ดเสร็จที่ของคอมมิวนิสต์ที่สหรัฐนั้นน่ะต้องสนับสนุนประชาชนเสรีในการต่อต้านพวกเผด็จการเบ็ดเสร็จแบบคอมมิวนิสต์เนาะ นี่ก็คือสิ่งที่ทรูแมนกำลังจะสื่อออกมา ต่อมาก็นำมาสู่แผน marshall marshall ก็มาจากชื่อรัฐมนตรีต่างประเทศในขณะนั้นก็คือนายพลจอร์จ marshall เนาะในการที่ให้เงินสนับสนุนกับประเทศในยุโรปตะวันตกเพื่อไม่ให้เศรษฐกิจพังทลายและพัฒนาเศรษฐกิจแบบทุนนิยมขึ้นมาใหม่ และในทางสหภาพโซเวียตนั้นน่ะเมื่อรู้ว่าแผน marshall มันออกมาโซเวียตก็แก้เกมโดยใช้แผนที่เรียกว่าแผนโมโลทอฟ ซึ่งเป็นชื่อรัฐมนตรีต่างประเทศเช่นเดียวกันเนาะไม่ใช่ชื่อระเบิดเนาะ มาพัฒนาเศรษฐกิจในรูปแบบของคอมมิวนิสต์มันเหมือนเป็นการต่อต้านเลยเนาะ การประจันหน้าอย่างเงี้ยมันทำให้สงครามเย็นนั้นน่ะมันถือกำเนิดอย่างเป็นจริงๆจังๆในที่สุดเนาะนว่ายุทธศาสตร์การปิดล้อมการปิดล้อมในทางปฏิบัตินั้นตามที่แคนนันเสนอนั้นน่ะ มันมีการแนวปฏิบัติก็มันมีแนวปฏิบัติก็คือหนึ่งคือการปิดล้อมเชิงยุทธศาสตร์ พร้อมๆกับปฏิบัติการโฆษณาชวนเชื่อเพื่อ discredit คอมมิวนิสต์และรวมถึงประชาชนที่ไม่ให้ฝักใฝ่ไปทางคางคอมมิวนิสต์เนาะดังนั้นน่ะแผนที่มันเลยมีความสำคัญในการที่จะอธิบายว่ายุทธศาสตร์ในการปิดล้อมมันเป็นอย่างไรเราจะยังไม่ได้เปิดแผนที่ในเร็วๆนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวค่อยๆฟังไปเรื่อยและการที่จีนกลายเป็นคอมมิวนิสต์หรือว่าที่เราเรียกว่าจีนแดงเนาะในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า นั้นน่ะ มันทำให้การปิดล้อมนั้นน่ะมันมีความจำเป็นมากขึ้นจากที่โฟกัสในการปิดล้อมนั้นน่ะมันอยู่ที่ยุโรปมันขยายมายังเอเชียอีกด้วยสงครามเกาหลีเป็นจุดแรกที่การปิดล้อมนั้นน่ะมันทำงานอย่างเป็นจริงเป็นจังเนาะในหนึ่งก็คือถ้าสหรัฐนั้นน่ะไม่ช่วยเกาหลีใต้ในการต่อต้านเกาหลีเหนือหรือภัยคอมมิวนิสต์นั้นน่ะมันทำให้พันธมิตรนั้นน่ะอาจจะไม่เชื่อว่าสหรัฐ จะพิทักษ์ประเทศเหล่านี้ได้โดยเฉพาะใกล้ๆก็คืออย่างไต้หวันของเจียงไคเชกรวมถึงญี่ปุ่นอีกด้วยแต่การช่วยเหลือเกาหลีมันก็สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของเกาหลีเช่นเดียวกันเนาะถึงแม้ว่าเบื้องหลังในการช่วยของสหรัฐอเมริกาต่อเกาหลีใต้นั้นน่ะมันจะช้าและอืดอาดมากเนาะแต่สุดท้ายมันก็ช่วยอยู่ดีอะแน่นอนว่ามันเห็นถึงการปิดล้อมที่สำคัญระหว่างการปิดล้อมจีนและปิดล้อมก็คือสหภาพโซเวียตด้วยรวมถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือสงครามเวียดนามที่สหรัฐนั้นน่ะเรียกได้ว่าเอาเงินเอาอาวุธมากองมาทิ้งในภูมิภาคอินโดจีนทั้งเวียดนามกัมพูชารวมถึงลาวเพราะแนวคิดนี้ในการสกัดกั้นการขยายตัวและการปิดล้อมคอมมิวนิสต์ก็คือการปิดล้อมจีนนั่นเองเนาะและรวมถึงทฤษฎีโดมิโนที่มันตามมาเราอาจจะทำคอนเทนต์นี้ในภายหลังที่ประเทศต่างๆนั้นน่ะจะล้มเป็นโดมิโนกลายเป็นคอมมิวนิสต์ตามๆไป ดังนั้นน่ะในสงครามเวียดนามนั้นน่ะไทยจึงมีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ของสหรัฐ ในการปิดล้อมคอมมิวนิสต์รวมถึงการสนับสนุนรัฐบาลทหารในช่วงนั้นตั้งแต่จอมพลปจอมพลสฤษดิ์รวมถึงจอมพลถนอมในช่วงนี้เนาะรวมถึงปฏิบัติการข่าวสารในการที่จะทำให้ประชาชนนั้นน่ะ ไม่เชื่อระบอบคอมมิวนิสต์ในการต่อต้านคอมมิวนิสต์เช่นเดียวกันเนี่ยเส้นสีแดงที่ผมเขียนก็คือมันคือรัฐที่มันเป็นคอมมิวนิสต์กลายเป็นคอมมิวนิสต์แล้วเนาะโดยเฉพาะแบบว่าจีนที่กลายเป็นคอมมิวนิสต์ในปีหนึ่งเก้าสี่เก้าเนาะ ทีเนี้ยกลยุทธ์ของสหรัฐอเมริกาในการปิดล้อมนั่นน่ะ หนึ่งก็คือแผน marshall แผน marshall อย่างที่ผมพูดเนาะมันคือการให้เงินสนับสนุนในกลุ่มประเทศตะวันตกในวงกลมสีน้ำเงินนี้รวมถึงในเวลาต่อมาก็ให้เงินสนับสนุนแก่ไต้หวันญี่ปุ่นรวมถึงเกาหลีใต้ในการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจไปในทางทุนนิยมมากขึ้นเนาะนี่เนี่ยภูมิภาคที่ สหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนรวมถึงให้ความสำคัญก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มันมีความสำคัญก็คือมันติดกับจีนไงเพราะว่าสหรัฐอเมริกาก็กลัวจีนที่จะแผ่ขยายอำนาจ มายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ผ่านรัฐคอมมิวนิสต์ต่างๆเนาะโดยเฉพาะสงครามในเวียดนามเนี่ยที่สหรัฐอเมริกานั้นน่ะทุ่มทั้งเงิน ทุ่มทั้งอาวุธมายังเวียดนามรวมถึงประเทศต่างๆอย่างลาวกัมพูชารวมถึงไทยในการที่จะเป็นฐาน ในการที่จะทำสงครามในการต่อต้านคอมมิวนิสต์รวมถึงการให้การสนับสนุนอย่างปากีสถานรวมถึงอัฟกานิสถาน อิหร่านรวมถึง รัฐต่างๆในตะวันออกกลางเพื่อที่จะถ่วงดุลรวมถึงปิดล้อม สหภาพโซเวียตในขณะนั้นเนาะไอประเทศพวกนี้ในปัจจุบันในสมัยก่อนมันก็คือรัฐบริวารในสหภาพโซเวียตเนาะมันเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตแต่ว่าอ่าแน่นอนว่าการสนับสนุนปากีสถานอัฟกานิสถานอิหร่านโดยเฉพาะอิหร่านนั้นน่ะซึ่งสหรัฐนั้นน่ะก็ให้การสนับสนุนแบบสุดลิ่มทิ่มประตูและสามารถโค่นล้มรัฐบาลที่ไม่ได้ไปในทางเดียวกับสหรัฐอเมริกาเนาะโดยเฉพาะในปากีสถานและอิหร่านที่มีการรัฐประหารในการโค่นล้มรัฐบาลที่ ไม่ได้เห็นว่ามีผลประโยชน์ที่ไปได้ด้วยกันกับสหรัฐเนาะทีเนี้ยแล้วอย่างในประเทศตะวันออกกลางนั้นนะอ่ะเมื่อก่อนอิรักก็เป็นหนึ่งในที่สหรัฐอเมริกาสนับสนุนก่อนที่ มันจะถูกโค่นล้มระบอบกษัตริย์ในเวลาต่อมาเนาะสำหรับอิรักแล้วอิรักก็สนับสนุนสหภาพโซเวียตในเวลาต่อมา รวมถึงซีเรียด้วยแต่ว่ารัฐในตะวันออกกลางที่ยังปกครองโดยกษัตริย์สถาบันกษัตริย์ต่างๆนั้นน่ะ ก็ยังให้การสนับสนุนกับ ยู เอส อยู่เนาะ ยู เอส Lover ไปเลยเนาะแต่ได้เห็นได้ว่าประเทศต่างๆเหล่านี้มันล้อมเห็นไหม มันล้อมสหภาพโซเวียตไปแล้วเนาะแต่สิ่งที่ผมไม่ได้พูดก็คืออินเดีย อินเดียเป็นประเทศที่ผมไม่ได้พูดเพราะว่าอินเดียนั้นน่ะ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับสหภาพโซเวียตเพราะว่าปากีสถานล้วนๆแค่นั้นอ่ะอันนี้มันเป็นเหตุผลของสองประเทศเนาะแต่อินเดียพยายามฉายตัวเองว่ามีความเป็นกลางทางการเมืองถึงแม้ว่า ใจจริงก็เอียงกระเทเล่ไปยังทางสหภาพโซเวียตแต่ในบางนโยบายอินเดียก็ยังใช้สหรัฐในการที่จะ สานสัมพันธ์ที่ดีต่อกันโดยเฉพาะนโยบายในการที่ จะลดความยากจนของอินเดียเนาะเนี่ยเราก็เห็นได้เลยว่ามันมีการปิดล้อมต่างๆเนาะอ่ารวมตุรกีในตุรกีก็ใช่เพราะว่าเป็นพันธมิตรที่ดีของสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามเย็นเนาะ เนี่ยเห็นไหมว่ามันมีการปิดล้อมที่ผมวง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 มาเนี่ยมันล้อมสหภาพโซเวียตไปหมดเนาะแน่นอนว่ายุทธศาสตร์นี้มันเป็นเกมยาวและปัจจัยที่มันค่อนข้างเปลี่ยนเกมก็คือการที่จีนนั้นน่ะไปมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสหรัฐอเมริกาในช่วงหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ในสมัยของริชาร์ดนิกสันเนาะ แน่นอนว่าจีนกับรัสเซียมีเป็นรัฐคอมมิวนิสต์เหมือนกันแต่ว่าแตกหักกันด้วยอุดมการณ์ ที่มองไปในทางคนละอย่างกันดังนั้นสหรัฐอเมริกา ในช่วงนิกสันนั้นน่ะเข้าหาจีนเพื่อที่จะล้อมสหภาพโซเวียตไปในอีกทางหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันเนาะมันสุดท้ายแล้วอะถึงแม้ว่ามันเป็นเกมยาวแต่สหรัฐอเมริกา ก็ประสบความสำเร็จในการที่จะทำให้ สหภาพโซเวียตนั้นล่มสลายไปได้และกลายเป็นประเทศแตกหน่อมากมายมันก็มาพร้อมกับความท้าทายใหม่ๆหลังจากสงครามเย็นเนาะซึ่งในตอนหลังนั้นน่ะตัวแคนนั้นนั้นน่ะก็ไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่ตัวเองคิดเท่าไหร่นัก เขากล่าวเชิงว่าสหรัฐนั้นน่ะใช้การปิดล้อมทางการทหารแต่ว่าสิ่งที่เขากำลังจะสื่อนั้นน่ะมันคือการปิดล้อมทางการเมืองการไม่ให้สหภาพโซเวียตรวมถึงประเทศต่างๆที่เป็นคอมมิวนิสต์นั้นน่ะสามารถเผยแพร่อุดมการณ์ทางการเมืองไปได้เนาะแต่ว่าเหตุการณ์มันก็ผ่านไปแล้วแล้วเขาก็ไม่ได้ตอบโต้ในทันทีเนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการปิดล้อมนั้นน่ะ มันมีเงื่อนไขก็คือเราไม่สามารถ ทำได้ทุกๆที่ ที่มันเกิดและบางทีมันอาจจะจมปักอยู่กับที่ที่เดิมมากเกินไปรวมถึงการทำสงครามที่มัน ค่อนข้างไร้ประโยชน์ในบางทียุทธศาสตร์ในการปิดล้อมเนาะก็คือสิ่งที่เขา กล่าวถึงก็คือสงครามเวียดนามแบบตรงๆเลยเนาะแต่สุดท้ายแล้วว่าในระยะยาวเราก็เห็นผลถึงยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาในการปิดล้อมสหภาพโซเวียตผลที่เราเห็นก็คือการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในที่สุดแล้วกลายเป็นรัสเซียและ รัฐบริวาร สิบสี่ สิบห้า ประเทศที่แตกออกมาเป็นยิบยิบย่อยๆเนาะ แต่แน่นอนว่าถึงแม้ว่ายุทธศาสตร์การปิดล้อมนั้นน่ะมันจะประสบความสำเร็จถึงแม้ว่ามันจะเป็นเกมยาวก็ตามนั้นน่ะ แต่ว่าในปัจจุบันมันก็ยังมีการสิ่งที่เรียกว่าการปิดล้อมหรือ cantainment น่ะ ต่อมหาอำนาจที่ขึ้นมาต่อไปก็คือจีน ในคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาพูดถึงว่า สหรัฐอเมริกานั้นน่ะเราอาจจะใช้แบบว่า neo cantainment หรือเปล่าเนาะในการที่แบบว่าเราจะปิดล้อมมหาอำนาจ ที่มีศักยภาพในการที่จะสามารถ เทียบคู่กับสหรัฐได้โดยเฉพาะจีนเนาะเราจะมาพูดว่าการปิดล้อมในยุคใหม่นั้นน่ะมันจะเป็นอย่างไรนะครับ